และเขารู้ด้วยว่าแม่ของธนาธรเป็นคนยังไง เขาวางแผนให้ลูกของเขาเป็นประธานาธิบดี และการจะเป็นประธานาธิบดีได้ ต้องเอากษัตริย์ออก และจะเป็นประธานาธิบดีได้ มันต้องแบ่งแยกรัฐแต่ละรัฐให้มีนายกเป็นของตัวเอง นี่เห็นไหม เขาเดินตามครรลองตามวิถีที่เขาต้องทำทุกกระเบียดนิ้วเลย เพราะฉะนั้นการที่วันนี้พิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็น มันไม่ได้มีความสำคัญกับธนาธรสักเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่สำคัญก็คือมวลชน ที่เขายังสามารถให้เด็กพูดได้ ที่เขายังสามารถให้ประชาชนพูดเรื่องกษัตริย์ได้ ที่เขาจะต้องเร่งให้มีการแก้ไข คนจะได้ออกมาพูดเยอะๆ คนจะได้ออกมาโจมตีกษัตริย์เยอะๆ ประชาชนจะได้เกลียดกษัตริย์ จนวันหนึ่งกษัตริย์ไม่ต้องมี แล้วเขาคนที่ดึงมวลชนให้เกลียดกษัตริย์ได้มาก สุดท้ายประชาชนจะสนับสนุนเขาให้เป็นประธานาธิบดี นี่ต่างหากจุดมุ่งหมายของพรรคนี้ พิธาก็เป็นแค่หุ่นเชิด ลองไปดูพิธาปัจจุบัน การที่เขาบริหารเงินในชีวิตส่วนตัว มีรายได้เดือนละแสน แต่ใช้เงินเดือนละสี่แสน จนตัวเองต้องขายบ้าน ขายคอนโด ขายที่ดิน ขายออกไปเรื่อยๆ คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเขาได้แรงจูงใจว่าถ้าเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรี เขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาจะได้เงินอุดหนุนจากที่นั่นที่นี่ แต่พอเขาไม่ได้นะปัจจุบันนี้ เขาก็เป็นคนที่เป็นส่วนหนึ่งของคนที่ถูกนายทุนหลอกเหมือนกัน จริงหรือไม่จริง คุณดูได้เมื่อคนหมดประโยชน์ เขาก็ไม่เอาไว้หรอก คนพวกนี้ใจดำนะ จะบอกให้ อนาคตเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่สิ่งที่ต้องสื่อสารกันวันนี้ก็คือ เขาจะไม่หยุดเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง และเขาจะทำต่อไป ฝากถึงหน่วยความมั่นคงของประเทศนี้ คุณจะทำงานแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าประเทศเราไม่สามารถที่จะปล่อยให้คนชั่วขึ้นครองอำนาจได้ และนับวันมวลชนที่หลงผิดก็มากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่รู้เรื่องการปกครอง เขาเชื่อแต่คนที่หน้าตาดีและคนที่พูดเพราะ แต่เขาไม่สนว่าคำพูดเพราะแม้จะเป็นคำโกหก เขาก็แยกแยะไม่ออก เพราะฉะนั้นหน่วยความมั่นคง คนที่ดูแลประเทศ คนที่เป็นนำพาประเทศไปสู่ความถูกต้อง ไปสู่ความดี คุณต้องรีบจัดการตอนนี้เวลานี้ คุณจะรอให้อีกสี่ปีข้างหน้ามีการเลือกตั้ง ถึงเวลานั้นผมเกรงว่ามันจะสายเกินไป